ภาวะแทรกซ้อนทางหัวใจและหลอดเลือดนะคะ เป็นความเสี่ยงที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะ เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานาน จะทำลายหลอดเลือดและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจตาย โรคหลอดเลือดในสมอง และโรคหลอดเลือดหัวใจค่ะ นอกจากนี้นะคะ โรคเบาหวานมักเกี่ยวข้องกับความดันโลหิตสูง และไขมันในเลือดผิดปกติค่ะ ซึ่งยิ่งทำให้ปัญหาหัวใจและหลอดเลือดแย่ลงไปอีกค่ะ โรคเบาหวานนะคะ เพิ่มความเสี่ยงต่อปัญหาหัวใจและหลอดเลือดค่ะ เนื่องจากน้ำตาลในเลือดนะคะ สูงทำลายหลอดเลือด และทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังค่ะ ซึ่งทำให้หลอดเลือดนะคะ สูญเสียความยืดหยุ่นและเปราะง่ายค่ะ ภาวะดื้อต่ออินซูลิน เพิ่มต่อคอเลสเตอรอลนะคะ ชนิดเลวค่ะ ในขณะที่ความดันโลหิตสูงสร้างแรงกดดันต่อหลอดเลือดทำให้เกิดการแตกหรืออุดตันค่ะ ส่งผลให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจตายหรือหลอดเลือดในสมองค่ะ เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนนี้นะคะ การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ดีเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ควบคู่ไปกับการดำเนินชีวิตอย่างมีสุขภาพ เช่น รับประทานอาหารที่มีความสมดุล ลดไขมันที่ไม่ดีนะคะ เพิ่มไฟเบอร์และโอเมก้า 3 ค่ะ และออกกำลังกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ อย่าลืมตรวจสุขภาพ ความดันโลหิต คอเลสเตอรอล และหัวใจเป็นประจำด้วยนะคะ